สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ กิ่งพาคุณผู้ชมนะคะ มาชิมปากหม้อ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปากหม้อคุณยายคาเฟ่ที่เด็ดค่ะ ไม่ธรรมดาไม่เหมือนปากหม้อทั่วไปเหมือนที่เราเคยกินนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นปากหม้อสายพาน จะเป็นแบบไหนแล้วก็มีเมนูอะไรเด็ด ๆ ยังไงนั้น เดี๋ยวเราตามเข้าไปชิมในร้านปากหม้อคาเฟ่คุณยายกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านสุดหล่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมเป๊ปปากหม้อเฮ้ยไอ้เป๊ปปากหม้อคุณยายคาเฟ่ครับผม
ค่ะ
พอเดินเข้ามาในร้านแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนได้รับอารมณ์ที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแต่ด้วยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคือผมชอบสไตล์เป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
นั่งแบบบาร์
นั่งบาร์
นั่งบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำเก้าอี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงหน่อย
มาดู
เป็นคล้ายๆว่ากึ่งนั่งกึ่งยืนเหมือนบาร์อะไรเงี้ยคือเอาละผมจะเอาสายพานเนี่ย มาใส่ปากหม้อ
ค่ะ
เพื่อให้คุณลูกค้าที่มานั่งเนี่ยได้เลือกสรรและ
ได้ฟินอ่ะ
ได้ฟินหมายถึงว่า
ได้ฟินน่ะ
อยากหยิบอะไรก็หยิบได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือมันว้าวด้วยนะ แบบว่านอกจากเราจะกินปากหม้อธรรมดา
ใช่ใช่
แต่ว่าที่นี่คือไม่ใช่ปากหม้อนะคะคุณผู้ชมเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้องย้ำว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแบบฟินๆแบบสายพาน
ใช่ใช่ครับ
แบบสายพานแบบนี้คำว่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแน่นอนมันต้องเป็นน้ำซุปแหละ
ถูกต้องครับไอ้น้ำซุปเราเนี่ย
ค่ะ อืม
คือเป็นสูตรทางร้านเลยนะฮะไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร
ค่ะ อืม
นะฮะคือจะมีน้ำใส
ค่ะ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
ต้มยำน้ำข้น
ค่ะ
มีสามน้ำซุปเนี่ยแล้วก็เหรียญราคานี่คือเบาๆเลยถ้ามองถึงร้านเนี่ยบอกเลยว่า
มองอยู่ข้างนอกคุณผู้ชมจะบอกว่าเฮ้ยร้านนี้ต้องแพงแน่เลย
มอง มอง <laughs> ใช่ใช่ครับ
แต่เข้ามาดูเมนูค่ะ อยากจะให้เห็นเมนูอะตัวไลฟ์สดให้ดูหน่อยเมนูเขาดูสิ
ใช่นี่เลยเมนูอ่านเดี๋ยวให้ดูเลย เนี่ย
เริ่มต้นที่ 30 บาท
ใช่ครับ
หมูสับหมูเด้ง 30 บาทเล้ง 40 ทะเล
ใช่ครับ
50 คือราคาทั่วไปมาก และที่สำคัญห้องแอร์ค่ะ
ใช่ครับ
ห้องแอร์แล้ว feel บรรยากาศภายในร้านคือแบบโอ้โห นั่งที่บาร์เคาน์เตอร์แบบโอ้โหฟินมาก
ใช่ครับใช่ครับจานขาวนี่ราคา10 บาท
10 บาท
ใช่ครับจานดำ15
จานดำ15 แล้ว
ใช่ครับ
10 กับ 15 มันต่างกันยังไง
10 15ไอตัว15นี่ผมต้องบอกก่อนนะว่าราคามันก็ขึ้นมานิดนึงแค่นั้นเองเพียงแต่ว่ามันจะเป็นสไตล์ของ
ค่ะ
ทะเลบุฟเฟ่ต์ไอยทะเลอะไรอย่างเงี้ย
เมนูทะเล บุฟเฟ่ขึ้นมา
ใช่ขึ้นมานิดนึงหมายถึงว่าเราหยิบกุ้งกับปูอัด
ค่ะ
ซึ่งวัตถุดิบพวกเนี้ยคือมันค่อนข้างที่จะมีราคาสูงขึ้นมาเพราะว่าผมคัดสรรเองกับมือเลยนะฮะ
ราคาสูงขึ้นมานิดนึง ค่ะ ปากหม้อคาเฟ่คุณยายเนี่ยรวมๆแล้วอยู่บนสายพานนี้มีทั้งหมดกี่เมนูคะคุณเป๊ป
หลักๆเลยที่ผมทำนี่ก็คือจะมีอยู่
ค่ะ
10 เมนู
10 เมนู
10 เมนูนะฮะแต่ไอ้นอกเหนือจาก 10 เมนูมันก็มีหมายถึงว่า
ค่ะ
เราไม่ได้ทิ้งชุมชนของพงสว่าง
ที่นี่
ที่นี่ไม่ได้ทิ้งคือผมต้องไปเอาอำเภอวารินชำราบใช่ครับใช่ครับอำเภอวารินชำราบผมก็ไปเอาแคปหมูเขาไปอุดหนุนพี่เขาอันนี้ก็เบเกอรี่ของน้องที่ทำแถววารินช่วยเขา
อำเภอวารินชำราบค่ะ <laughs> นี่แคบหมู เอามาลงในจานด้วย
เอามาลงในจานด้วยเพื่อให้ลูกค้าหมายถึงว่าหลังทานข้าวหลังทานปากหม้อเสร็จ
ทานข้าวแล้วก็ของหวานไปด้วย
ล้างปากไปในตัวทานใช่ทานหวาน เครื่องดื่ม
เป็นกาแฟสด
กาแฟ มีกาแฟร้อนเย็นใช่ครับให้ลูกค้าได้เลือกมีชามีเมนูโซดา
ค่ะ มาในโซนนอกจากปากหม้อแล้วก็ยังเป็นโซนบาร์เทนเดอร์มุมนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยากไหมคะ
ถามว่ายากไหมแรกๆก็ยากมากครับแต่ทีนี้พอ
ค่ะ
คือผมได้รับเราได้รับคำชมจากลูกค้า
ค่ะ
ว่ามันอร่อย
อ่า
ทีนี้ความยากเราเปลี่ยนเป็นกำลังใจแล้ว
ค่ะ
คือเราทำให้เราอยากจะทำให้ลูกค้าชิม ให้ได้รสชาติที่มันแบบว่าถูกปากที่สุด
อ๋อ ค่ะ
ใครมาก็ถามใครมาก็ถามอร่อยไหมอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยคือผมปรับเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยทำตามลูกค้า
อ่า ค่ะ อ่า นะคะ
และกาแฟของเราบอกได้เลยว่า ชิมไปแล้วคอกาแฟต้องติดใจเพราะว่ากาแฟเราเป็นกาแฟคั่วเข้ม
นี่
ผมเปิดปิดเปิดประมาณ 9:30 นครับ
ค่ะ
ปิดทุ่มครึ่งแต่ทีนี้ไอ้ตัวทุ่มครึ่งเนี่ย
อืม อืม
ไม่การันตีนะลูกค้าต้องโทรมาเช็คก่อน
ค่ะ
บางทีของผมเนี่ยคือทำสดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวัน
มีจำกัดจำนวนถ้าหมดแล้วคือผมก็ปิดเลย
ค่ะ อืม
จะไม่ได้ทำขึ้นมาซ้ำ
ก็จะขึ้นป้ายหน้าร้านว่า
จะขึ้นป้ายหน้าร้านว่าปิดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจ้าแล้วก็
หมดแล้วจ้า <laughs> ประมาณนั้น
จะลงในเพจให้ลูกค้า
ได้ติดตาม
ใช่ครับจะฝากเบอร์โทรไว้ด้วยให้ลูกค้าโทรมาเช็คว่าของหมดหรือยังอะไรประมาณนี้
อ่า ค่ะไปดูได้ที่เพจไหนคะ
มีบาง ดูได้ที่เพจนี่แหละครับปากหม้อคุณยายคาเฟ่
ปากหม้อคุณยายคาเฟ่ภาษาไทยตามนี้เลย
ภาษาไทยตามนี้ไม่ต้องมีเว้นวรรคพิมพ์ต่อกันเลย
อ่า พิมพ์คำว่าปากหม้อคุณยายคาเฟ่ค้นหาขึ้นมาได้เลย
ใช่ครับ ค้นหาขึ้นมาได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นทิศทางหรือว่าเบอร์โทรอยู่ในนั้น
อยู่ในนั้นหมดเลย
บอกเบอร์โทรเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
เบอร์โทรเพิ่มเติมก็คือจะเป็นเบอร์ของผมเองเลยนะโทรมาได้เลยก็
ค่ะ ค่ะ
085-413-4609
ค่ะ
เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์
เบอร์ไลน์ด้วย ID ไลน์ด้วย
ฝากนะครับคนที่มาเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดบ้างหรือในจังหวัดเดียวกันนะคะถ้ามาเที่ยวจังหวัดอุบลเนี่ยอย่าลืมนะครับแวะของฝากในเมืองเสร็จแล้ว
อืม
หมูยอแล้วอะไรก็แล้วดีๆลองมาชิมปากหม้อคุณยายคาเฟ่ ที่ใกล้วัดหนองป่าพงด้วยชิมกาแฟเสร็จเข้าวัดครับทำบุญร่วมกันครับฝากไว้ด้วยนะครับ